มาคอยชมกันนะคะว่าพี่ ladda จะตัด ลงได้ไหมเนี่ย ต้นเล็กนิดเดียวสูงสูงนะ ต้นเล็กแต่มันสูงจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ต้นไม้ใบไม้เนี่ยใบมันเยอะเลยค่ะ ปีนี้พี่ ladda คิดว่าจะตัดตัดมันทิ้งนะคะ ตัดต้นนี้ทิ้งค่ะ
พี่ ladda นั่งคิดมานานหลายอาทิตย์แล้วค่ะว่าจะตัดต้นไม้ต้นนี้ทิ้งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะตัดได้ไหมเลื่อยก็เลื่อยมือธรรมดาค่ะ ทีนี้ก็จะลองตัดดูเนาะ ตัดกิ่งเล็กๆดูก่อนค่ะ อันนี้มันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะ ตัดไม่ยากค่ะ ตัดง่ายเลยค่ะ ก็หรือว่าเลื่อยเรามันจะคมก็ไม่รู้นะคะ เลื่อยนี้ก็คือ เป็นเลื่อยที่ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ พี่ ladda ก็จะตัดลง ทีละก้านละก้านนะคะ ก็ตอนนี้งานการก็ไม่มีทำมีเวลา อะไรทำเองได้ พี่ ladda ก็จะทำนะคะ ก็ ตอนนี้เรายังทำไหวเนาะ ทำไปแล้วก็ปวดแขนไปมั้งคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลย มันก็จะเหนื่อยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราออกไปทำงานทำโน่นทำ อันนี้ทำงานนั้น ก็รู้สึกว่าเราจะแข็งแรงนะคะ แต่ว่าจะมาเหนื่อยเอาทีหลังเนาะ แต่ถ้าไม่ทำเลยนั่งทั้งวันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ พี่ ladda เคยเป็นนะคะ วันไหนที่พี่ ladda ขี้เกียจนะคะ นั่งนั่งนอนนอนนี่เราจะเหนื่อยเนาะ แต่เราก็หาอะไรทำค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นที่พี่ ladda จะตัดต้นเขาลงเนาะ เราก็จะมาทำความสะอาดกิ่งเล็กกิ่งน้อยนี่แหละค่ะ เพราะว่า
ง่ายสิเนาะจับไว้อย่างนี้ก็ตัดลง
ถ้าเราตัดชิ้นใหญ่มันก็จะเข้าขยะไม่ได้เนาะ ทุกๆสองอาทิตย์เขาก็จะมาเก็บขยะเก็บใบไม้ใบหญ้าที่เราตัดออกจากสวนค่ะ
ก็อันนี้ยังคมอยู่นะ
รัฐบาลเขาก็จะมาเก็บใบไม้ไปทิ้งให้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีใบไม้ต้นไม้เยอะแยะมากมายก็จ้างคนมาตัด เขาก็จะขนไปทิ้งให้เราเลยค่ะ อันนี้เราก็จะประหยัดเงินแล้วก็ อะไรประหยัดได้เราก็จะประหยัดนะคะ ข้าวของอะไรก็แพงค่ะ วันนี้ก็ได้โอกาสก็เลย ตัดเขาเลยนะคะ อากาศก็ดีค่ะวันนี้ อากาศไม่หนาวนะคะ เราก็จะเก็บพวกกิ่งไม้เล็กๆ เอาไปใส่ถังก่อนนะคะ แล้วก็จะมาเล็งว่าจะตัดต้น ที่สูงๆนี้ลงค่ะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเบื่อพี่ ladda เด้อค่ะเด้อ พี่ ladda ขอเก็บกิ่งไม้ก่อนค่ะ เก็บให้เรียบร้อย ตัดให้เป็นชิ้นเป็นน้อย ถ้าเราตัดยาวมันก็จะเข้าถังขยะไม่ได้เนาะ ขยะที่รัฐบาลเขาก็จะมาเก็บทุกๆสองอาทิตย์นะคะ จะเป็นขยะเกี่ยวกับต้นไม้ใบไม้จากสวนของเรานะคะ เราต้องตัดให้มันเรียบร้อยให้มันเล็กๆนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆค่ะเพื่อนๆ
See?
เอามา ตัดช่วยพี่ ladda เด้อค่ะเด้อ
Too strong I am.
ตัดไปเรื่อยๆ แล้วคุณผู้ชายก็มาช่วยนะคะ
See?
เรียกเขามาช่วย
One there.
เขาอยากมาช่วยนั่นแหละค่ะ ก็เลยอนุญาตให้เขามาตัด
See?
กิ่งไม้ให้ค่ะ
พ่อใหญ่ทำงานเลย <laughs> เอาอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกเปลืองข้าวเปลืองน้ำนี่นะ ต้องทำงานนะเนี่ยนะ โอ้ยคนนี้เนาะ ต้องทำงานนะคะ เนี่ยตัดได้เยอะแล้วเนี่ยเห็นไหม เอาตัดให้เสร็จเร็วๆ แหมตัดไม้แค่นี้ Hurry up dear.
I'm going as fast as I can. I'm not in your league.
ฉันจะทำเร็วเท่าที่ฉันทำได้ปะนะ
พอเราตัดกิ่งเล็กกิ่งน้อยเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาเริ่มตัดต้นของเขาเลยค่ะ ก็พี่ ladda ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เร่งรีบอะไรค่ะ บรรยากาศก็ดีสวยงามนะคะ ทีนี้พี่ ladda ก็จะลองไปดึงดูนะคะ ดึงจน <laughs> หูหดตดไหมเลยค่ะเพื่อนๆ ปรากฏว่าดึงลงได้นะคะเพื่อนๆ ดีใจหลาย เอาดึง ดึง เอาล้มแล้วเลยค่ะ แหมดีใจเลย เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ คลิปตัดต้นไม้พี่ ladda ก็จะขอลาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนไปก่อนนะคะ พี่ ladda คิดว่าการที่เราจะทำอะไรนั้นมันไม่เกินความสามารถของเราหรอกค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ ladda ก็ขอลาเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามสำหรับคลิปหน้านะคะ พี่ ladda จะปลูกต้นอะไรแทนนั้น ขอฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ